น่าน ร่วมกับเครือข่ายภาคีด้านการท่องเที่ยว จัดกิจกรรมกระตุ้นการท่องเที่ยว ผ่านงานหอมกลิ่นถิ่นน่าน สภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดน่าน ชมรมผู้ประกอบการค้าอาหารจังหวัดน่าน และภาคีเครือข่ายด้านการท่องเที่ยว การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานน่าน ร่วมกับสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวน่าน กำหนดจัดงานหอมกลิ่นถิ่นน่าน ในระหว่างวันที่ สาม จนถึงวันที่ ห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ข่วงเมืองน่าน อำเภอเมืองจังหวัดน่าน เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวในช่วงฤดูกาล Green Season กระตุ้นให้เกิดการเดินทาง ท่องเที่ยวสู่จังหวัดน่าน ในช่วงดังกล่าว และยังเป็นการกระจายรายได้สู่ชุมชน อีกทั้งยังเป็นการช่วยสร้างงาน สร้างรายได้ให้กับผู้ประกอบการในพื้นที่ของจังหวัดน่าน นายเทวา ปัญญาบุญ รองผู้ว่าราชการจังหวัดน่าน ได้กล่าวว่า ตามนโยบายของรัฐบาล นายเศรษฐา ทวีสิน นายกรัฐมนตรีที่ได้ประกาศเปิดตัวเมืองน่าเที่ยว ห้าสิบห้า จังหวัดทั่วประเทศ หนึ่งในโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจภายใต้นโยบาย Ignite Tourist Thailand ด้วยกลยุทธ์สำคัญ เชื่อมโยงทางการท่องเที่ยวจากเมืองหลักไปสู่เมืองน่าเที่ยว นำไปสู่การกระจายรายได้อย่างทั่วถึง และช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนอย่างยั่งยืน เพื่อเร่งกระตุ้นให้เกิดการเดินทางท่องเที่ยวในประเทศไทย โดยในส่วนของจังหวัดน่านได้จัดกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวในช่วง Green Season ชื่อกิจกรรมหอมกลิ่นถิ่นน่านในระหว่างวันที่ สาม จนถึงวันที่ ห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ต้องการกระตุ้นให้เกิดการเดินทางท่องเที่ยวในช่วง Green Season ของจังหวัดน่าน โดยใช้ต้นทุนทรัพยากรท่องเที่ยวที่มีอยู่ของจังหวัดน่าน ทั้งในเรื่องของอาหารการกินต่างๆ ศิลปวัฒนธรรม งานคราฟต์ กาแฟ มาจัดแสดงเพื่อให้นักท่องเที่ยวได้มีโอกาสชิมแชร์แชะ มาสัมผัสบรรยากาศความชุ่มฉ่ำของ Green Season จังหวัดน่าน นอกจากนี้นายโยธินทับทิมทอง ผู้อำนวยการ ททท.สำนักงานน่าน ได้กล่าวเพิ่มเติมว่ากิจกรรมที่สำคัญภายในงานประกอบด้วย โซนอาหารพื้นเมือง กาแฟ อาหารชาติพันธุ์ อาหารฟิวชั่น สินค้าเกษตรและผลไม้ตามฤดูกาล อาหารแปรรูป กาสินถิ่นน่าน รวมมากกว่า สี่สิบ ราย ร่วมจำหน่ายสินค้าและนักท่องเที่ยวยังได้ถ่ายรูปบริเวณแลนด์มาร์คที่ตกแต่งภายในงานที่ทำจากเครื่องจักสานจากชุมชนภายในจังหวัดน่าน และนอกจากนี้ในช่วงฤดูฝนยังมีหลากหลายกิจกรรมที่แนะนำ เช่น เส้นทางขับรถเที่ยวบนถนนลอยฟ้า ดำนากับโรงเรียนชาวนา สัมผัสวิถีชีวิตของคนในพื้นที่ จิบกาแฟชมวิวทิวทุ่ง ชมบรรยากาศฝนตกชุ่มฉ่ำ พร้อมกับรับโปรโมชั่นพิเศษที่ ททท.สำนักงานน่าน ร่วมกับผู้ประกอบการในพื้นที่จังหวัดน่าน ลดราคาพิเศษสำหรับนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาเที่ยวในช่วงฤดูฝนนี้ พบกับโปรโมชั่นสำหรับกลุ่มศึกษาดูงาน เส้นทางเที่ยวน่าน หน้าฝน ยนต์วิถีชุมชน กิจกรรม Weekdays เสน่ห์น่าน โปรโมชั่นวันธรรมดาเที่ยวน่านหน้าฝน โปรโมชั่นที่พักเที่ยวน่านหน้าฝน และสายกินห้ามพลาด กับรับส่วนลดค่าอาหาร ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ จากร้านอาหารที่ร่วมโครงการกับ ททท.เพียงแสดง boarding pass ของสายการบินนกแอร์กับ แอร์เอเชีย รับส่วนลดทันทีค่ะ ทางด้านสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวน่าน นายชาญชัย ลิ้มสุวรรณ ประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดน่าน ได้กล่าวเสริมว่า กิจกรรมดังกล่าวเป็นกิจกรรมที่ดีสามารถที่จะใช้ต้นทุนทางอาหารและของดีจังหวัดน่านที่มีอยู่ทั่วทั้งจังหวัดมาสร้างสรรค์เพื่อเพิ่มมูลค่าทางด้านการท่องเที่ยวให้กับผู้ประกอบการท่องเที่ยว ยังเป็นการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์อาหารการกินและของดีจังหวัดน่านให้กับท่องเที่ยวได้มีโอกาสเลือกซื้อและชิมภายในงานดังกล่าวค่ะ News24 สถานีประชาชน ประสิทธิ์ สองเมืองแก่นภาพข่าว พลดาสุวรรณรายงาน